สวัสดีค่ะ กรีดนักวิเคราะห์ Circle chart บอก Blackpink อยู่อีกระดับไม่มีใครเอาชนะพวกเธอได้ในตอนนี้ คลิปนี้แอดเอาการวิเคราะห์ของเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีนะคะ ในเดือนกันยายนถึงสิงหาคมค่ะ จาก Circle chart มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ โดยนักวิเคราะห์ท่านนี้เขาวิเคราะห์จากยอดสตรีมของเพลง Blackpink ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้นะคะ ซึ่งแกน X หรือแนวนอนค่ะ คือยอดสตรีมในเกาหลี แกน Y หรือแนวตั้งคือยอดสตรีม global ทั่วโลก เขาบอกว่า Blackpink อยู่อีกระดับไม่มีใครเอาชนะพวกเธอได้ในตอนนี้ หากเอายอดสตรีมรายวันเกิร์ลกรุ๊ปทุกวงรวมกันทั้งหมด ก็ปล่อยเพลงช่วงคัมแบ็กของ Blackpink ก็ไม่อาจสามารถทำลายสถิติยอดสตรีม daily หรือยอดสตรีมวันเดี่ยวของ Blackpink ได้ ช่วงยอดสตรีมที่ดรอปลงหลังปล่อยเพลงมานาน ก็ยังสูงกว่าพีคสุดของวงอื่นๆ ถึงแม้ยอดสตรีมจะตกลงมาบ้าง แต่ก็บอกว่าตกก็ยังมียอดสตรีมถึง ห้า ล้านสตรีมเลยทีเดียว Blackpink ดังไม่ใช่แค่ใน K-pop แต่พวกเธอคือหนึ่งในศิลปินดังที่สุดในโลก ถึง Blackpink จะไม่ได้ที่หนึ่งชาร์ตเก่า แต่ประเทศเกาหลีก็เป็นแค่หนึ่งในกว่า หนึ่งร้อย ประเทศที่มีการสตรีมเพลงของ Blackpink อย่างที่นักวิเคราะห์บอกนะคะ พอพอร์ตกราฟลงไปก็จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้น Blackpink อาจจะไม่ได้ drop สุดในเกาหลี แต่ยังยืนอยู่ระดับ top ๆของเกาได้ ส่วนในระดับโลก Blackpink ยืนหนึ่งไปเลยจ้า ซึ่งหากมองกันที่สตรีมระดับโลกนะคะ ในแพลตฟอร์ม Spotify Blackpink เป็นศิลปิน K-pop ที่มีวันสะสมมากที่สุดของเพลงใน Spotify Daily Top สองร้อย สูงที่สุดถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า วันกับเพลง ยี่สิบสี่ เพลง รองลงมาก็คือ LISA มียอดวันสะสม สามร้อยสี่สิบแปด วันกับแค่ สาม เพลง นี่แหละสิ่งที่โชว์ถึงความยอดนิยมในระดับโลกอย่างแท้จริงค่ะ และนี่ค่ะก็คืออัปเดตการวิเคราะห์เพลงของ Blackpink จากทาง Social Chart ที่แอดเอามาฝากให้ได้รับชมกันค่ะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงมาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ